รถแห่นี่อยู่อุดร แต่ว่าเพิ่นไปเล่นอยู่กำแพงเพชร บัดนี้นี่หลาเลยเห็นป้ายทะเบียนรถเพิ่นน่ะชัดชัด
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ผมมีแนวทางตำลาวของแอดใหม่มาฝากนะครับสำหรับวันที่ 16 มกราคม 69 นะครับล่าสุดแอดใหม่ฝันแล้วฝันย้ำยังอยู่ที่ตัวเดิมตัวเก่านะครับก็คือ 8 นะครับเมื่อคืนนี้เพิ่นเห็นมา4ตัวนี่ละมองที่สิได้เฮ็ดได้สร้างมันแล้วมันทั่วนะครับถ้าออกมา4ตัว ตรงๆอีหลีก็คือสิ ได้แล้วนะครับผมเอาผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมใครแชร์ขอให้มีโชคใครแชร์ขอให้ถูก4ตัว3ตัว2ตัวนะครับผม สวัสดีครับผม ครับสวัสดีแอดใหม่
สวัสดีจ้า
นะครับ ได้ยินว่าฝัน เห็นตั้ง4ตัววะดิ
แม่นจ้าฝันเห็นสี่ตัว
ป๊า ด2ตัวบ่คักปานใดบานี้มาได้4ตัว
จ้า
แม่ฟังคงฟังเล่าก็สิถือใจหุ่มๆแล้วล่ะป่านนี้ วันจันทร์ก็ได้มาแล้ววันพุธก็ได้แล้วมื้อนี้วันศุกร์เป็นตะคืออีกบ่มื้อนี้
จ้า เป็นตาคืออยู่จ้า
แม่นบ่
เป็นตาคืออยู่ เพราะว่าหลามักอยู่
แม่นบ่
จ้า
คือต่องวดนี้ก็เมื่อวานเนาะ
จ้าเมื่อวาน
เมื่อวานที่ว่า ได้6ตัว
จ้า
แต่เพิ่นบอก8ตัวเดียว
จ้าให้หาให้จับใส่เอา เพราะว่าจั่งซี้
ให้จับใส่เอาว่าติ
จ้า
แล้วเมื่อคืนนี่ได้ฝันว่าจั่งใดเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้ฝันเห็นหม้องตัดอ้อย หม้องเก่า
หม้องใดล่ะหม้องเก่า
หม้องเราเคยไปตัดอยู่กำแพงเพชร
ตัดอ้อยกำแพงเพชร
แม่น
คือฝันได้ไปไกลแท้บัด
นั่นล่ะ ฝันไปพู้นล่ะไปกับหมู่ผู้หญิง หมู่ผู้หญิงเพิ่นอิหยัง
ทีนี้มาเล่นหยังอ่ะ
เล่นโลดเล่นโลดมันกำลังสั่นโทรศัพท์
ฝันว่าไปกับหมู่ผู้หญิง ไปแล้วแล้วบัดนี้ก็เลยไปเห็นรถแห่ รถแห่เพิ่นจอดอยู่หั้น สิเอามาบวงสรวงปู่นี่ล่ะ จะมาบวงสรวงปู่ บัดทีนี้ก็เลยพากันไปซื้อน้ำซื้อหยังมากันมาสิมากิน บัดทีนี้ก็เลยมากินข้าว กินข้าวแล้วแล้วบัดทีนี้เจ้าของก็เลยลืมว่าเจ้าของลืมรำให้ปู่ จ้าก็ได้เลย อุ๊ยกูว่าอยู่กูลืมหยังว่าซั้น ลืมรำให้ปู่ตั่วว่าซั้นเลยว่าจั่งซี้ล่ะ บัดทีนี้หลังจากนั้นน่ะก็เลยพากันน่ะไปหาปลา ไปหาปลา ก็เลยเห็นปลานิล แอดก้าปลานิลว่าซั้นแอดก้าเลยบ่เอา บัดนี้ก็เลยเห็นปลาอิหยัง ปลาอิหยังแอดกะชื่อมันน่ะ
ปลาหยังล่ะ
โอ้ยปลาที่ปู่หามาน่ะแหมก็ยังว่าอยู่
ตัวใหญ่ๆเห็นบ่
แม่น
ปลาสวาย
นั่นล่ะ มันอยู่ในโกนขี้ตมเป็นรูเฮ็ดจ่องป่องอยู่กลมๆเดะ
อืม อืม อืม
เฮ็ดเป็นนูนๆบัดนี้แอดการ์ก็เลยไปจับเอาปลาตัวนั้นน่ะยกขึ้นมาเทิงๆนั่นล่ะ
อืม อื
หลังจากนั้น
ม
มีคนบอกให้เราน่ะ เอางัวไปฆ่าเอาควาย
อืม
เอาควายไปฆ่า
อืม
ส่ำนั้นล่ะฝัน
ทำนี่ อืม ก็คือ ได้ทะเบียนรถนี่เห็นคักว่าทะเบียนรถที่ว่ารถแห่
เห็นรถแห่นั่นล่ะเพิ่นมาจอดน่ะที่แรกเพิ่นปิดเพลงเดะรถแห่
จอดอยู่ไส จอดอยู่ป่าอ้อย
จอดอยู่ ป่าอ้อยพู้นน่ะ
รถแห่อยู่นี่ไปจอดอยู่ป่าอ้อยกำแพงเพชรพู้นนะ
แม่น
เอากลับขึ้นมาแก้บนอยู่อุดรพี่
บ่เห็นอยู่พู้นเลย
เห็นอยู่พุ่นเลย
แม่น
ป๊าดคือไปไกลแท้วะ
บ่รู้
รถแห่ไปฮอดจากอุดรฮอด
ฮอดกำแพงเพชรแม่น
กำแพงเพชร ไปเปิดม่วนอยู่พู้นนะ
แม่นไปเปิดร้องอยู่พู้นเลย
อยู่เรือนเฒ่าแก่ชาติบ่
แม่น
บ้านเลขที่เพิ่นอิหยังวะ <laughs> บ้านเลขที่เพิ่นอิหยัง
บ่รู้แหล้ว
หาเทียมมาตรงกันกับนี่เด้หาเทียมมาตรงกับ4816นี่เด้
แล้วก็บ่รู้คือกันแต่ว่าเปิดอยู่พู้นล่ะ
เฮ็ดจั่งใด เบิดอยู่พู้น
แม่น
ฮ้วย
ไปหาปลาก็หาอยู่พู้นไปฆ่าควายก็ฆ่าอยู่พู้น
โอ้บ่แม่นสิไปออกอยู่พู้นหมดบ่ซั้น
จักแหล้ว
โทรไปถามเดี๋ยวโทรไปถาม เคยปรากฏเห็นเฟซเพิ่นเด้งมาอยู่ ทะเบียนรถนี่4816
จ้า4816
ฝันว่าได้ปลาผู้ชายได้ปลายกปลาขึ้นเทิง
จ้า แม่น
หมายก็สิอยู่บนตัว8เนาะ
นั่นล่ะล่ะก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
8อยู่บน ตัวหนึ่งก็สิ81เนาะ แล้วแอนใหม่ขึ้นมักจั่งใดบัดมักตัวใด
มัก86
มัก86เพราะต้องงวดก็ได้8 จับใส่6ตัว
จ้า จ้า
ทะเบียนรถก็ยังมี86อยู่
นั่นล่ะ
ป๊าดได้จัง4ตัว คักแท้ ได้มา4ตัว3 ตัว3ตัวก็เอา3ตัวท้าย
จ้า แม่นจ้าเอาสามตัวท้าย
3ตัวก็3ตัวท้ายเลย2ตัวก็เอา
เอา
อิหยังไม่
ตัวไหนตัวไหน วางไปดู
ฮะ
ถ้ามันจะบ่มา ถ้ามันจะบ่มาในตัวของหลานี่ มันสิมา11กับ21เด้อ
11กับ21
เออ
เอามันคือไปจั่งซั้น
คันบ่มา
คันมันบ่มาอีหลี
แม่นถ้ามันบ่มาอีหลีเลย มันสิเตะไปพุ่นละ11กับอัน12พุ่นละ
เอามันคือไปจั่งซั้น
มันสิไปจั่งซั้น
เอามันหนีบ่
มันหนีจาก
หนีเลขดัง
แม่น
หนีเลขแอดใหม่
มันหนีมันสิเตะ
มันหนีบ่ได้ดอก ปู่เพิ่นจับไว้แล้ว เพิ่นให้อยู่ให้ออกแล้ว บ่แล้วแล้ว
แต่ว่าก็มักตัวนี้ล่ะ มัก86
ออกบ่ได้ก็บ่ให้แล้วแล้ว ก็บ่แล้วแล้วบัดนี้
ก็บ่แล้วแล้ว
คันออกมาได้นี่ 4816 กับ 816 48 ออกมาได้นี่ก็สิแล้ว
ลามักตัวนี้ล่ะ ลามัก 86
86 เนาะ ว่าต่องวดก็ว่า 8
แม่น
เออ คันผู้ใดว่าบ่มักบ่มั่นใจก็เอา 8 รูดเลยเนาะ
จ้า
เนาะ เอา 8 มาสู่ตัว 80 ฮอด 89 โลด
จ้า
ผู้มีทุน แต่ที่แอดใหม่ฝันได้ก็ฝันได้ปลา ผู้ชายยกปลาขึ้น
แม่น ผู้ชายยกปลาขึ้น
ก็สิ 86 นี่ล่ะ
แล้วก็มีคนมาบอกให้ไปฆ่าควาย
ฆ่า
จูงไปฆ่าเลยเด้
แม่นบ่ ตายเรียบร้อย
ยังบ่ตายเลย
ติ
ตื่นก่อน
ตื่นก่อน
เออ ควายยังบ่ตาย
แต่บ้านเลขที่เฒ่าแก่อยู่กำแพงเพชรนี่แหละ ตัวใด เอ้า เดี๋ยวสิตามหาให้ ท่านใดจั่งใดเดี๋ยวสิไลฟ์สดให้ตอนเย็นๆ คันเห็นเพิ่นได้นี่ เพราะว่าเคยเห็นเพิ่นอยู่ เคยเป็นหมู่เพิ่นอยู่ดอก สิถามว่าบ้านเลขที่ตัวใด เกิดมันมาตรงกันนะนะ
บ้านเลขที่ตรงเฮาอยู่เด้
ฮะ
บ้านพัก บ้านพักคนตัดอ้อย
บ้านพัก
12 บ่วะ
บ่รู้แล้ว ต้องโทรไปถามเพิ่น เอา ผู้ใดอยากได้
ลองโทรไปถามหน่อยเด้อ
เออ อาเตียมาแน่เด้ มันไปเล่นอยู่พุ่นบ่
แม่น แต่ก็แปลกอยู่เด้ รถแห่อยู่
อุดร
อุดร ไปแห่อยู่พุ่นแหม
ไปเล่นอยู่กำแพงเพชร
แม่น ไปเล่นอยู่กำแพงเพชรเลย
อ๋อ แม่นคักๆ ล่ะงวดนี้ เอา ยกให้แหน่ ยกให้จักคราวแหน่ ยกขึ้น ยกขึ้นสูงๆ กว่านี้ สูงๆ เออ ยกขึ้น เออ เอา สำหรับแนวทางแอดใหม่นะครับ 4816 816 48 81 86 นะครับ ตำลาว วันที่ 16 มกรานะครับ ความฝันเด้อครับเด้อ นี่เป็นแค่ความฝัน เอามาให้พอมา ตัวใดออก ตัวใดออก ฟันเป๊ะๆ
ตัวใดออก
ตัวไหนออก
นี่ นี่ นี่
ตัวไหนออก ชี้ ชี้ไหม
นี่เลขตัวไหนออก นี่บอกแน่นี่ เปลี่ยนว่าไป
บ่เอาแล้ว
ปวดขา
บ่เอา บ่สนใจตัวนี้แหละ ออกมาสู่ตัวแล้ว อยู่ในนี่สี่ตัวนี่ เอา ขอบคุณแอดใหม่หลายๆ สำหรับแนวทางนะครับ ขอให้โชคดีโชคหมาน ขอให้สร้างปู่ให้เสร็จให้แล้วนะครับผม เอา มื้อนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ